มันมันมันพี่รองมันมาเลยในัมายามับบเอาดีมาแสบมาแต่สวรรค์นพี่้องมาใส่รับหนูไอ้จักโตมาเนยหาโตไอ้หโตแงแงอกบาดูพีหนูยังน่โอ้หนูุเทียลหวายหนูวายสพี่้องวายสองเนนิเท้าด้สามหาโต ผา,านมันยุไงยุสวนไปกับไปอลไรมาเนี่ยไปกับบาร์เมกี้ไปกับบาร์เมกีิใช่แหละบาร์เมกินี่บาเมกิยังนับกลับอยู่พี่เนาะกลับอยู่กลับประกาล <ướ correlation> ูกเขาไปนับซอยมาให้มาสวนคือเขาเส้าเนื้อสีคนมานอกคนบ้านนอกพี่น้องบรรยากาศชดชดเนี่มือเส้ามาให้มาสวนน้องบุ้ม สาวาเตีชายพี่องมาเน่ยดมันนันละมันเบานุมสาวมาซอยน้องกล้วยสิไปหมัดละมันพี่้องเสือกแดงมัดแอวเลยเแดงมัดเจ๊สปอร์ตสิมามัดละมันพี่้องมามัดละมันชอย ปั่นเขาเศร้าก่อนยังจะลงเรือยปดีลานที่เขาใหญ่ๆพี่น้อง่วยขาโเลยโอ้จ็กล้งก็ครับจักสิบลังครับสิบล้างหาโตพี่น้องโอ้หลับใช้หมอกจันอยเย คือแล้วนะคือแล้วแล้วในจำคร,ระะงองเพคนเบี้ยวมันมันมันเอาดีพระเสียมทางมาจากสวรรค์เขตบรรยา,รากาศนี่ยมันเศร้าลมขนาดพัดวีวีเลยมันเองเดี๋ยวมามาดีแล้วเลยพี่น้องมาพี่น้องมาเมื่อนี้ประมาณมันซอยพี่น้องคนมันมาตัดมันดูสวนตันละมันแซมไว้อันนี้แหละชีวิตของบ้านนอกบ้รนณาพี่น้อง กับคนบ้านนอกคนบ้านนอกบ้านหนาก็มาอยู่ไฮยูสวนมัดมัดละมันไหว่ซ่อมใหมมันกับโบงามพี่น้องประมาณนี้บรรยากาศที่ได้แดดในร่มกับาพีดีเห็นละมัอาละมันไป ดูไปน้ํากันเนี่ยเบ็ดสี่สูไปน้ํากัน ดูวะ <c ười> ี่หอเลยแบกได้ิเจ้าแบกเอาคอสิเปียวขนาดยม่ใไนเหื่อยป้เมื่อยแลเมื่อยยังโ มันซอยพี่น้อกยังมัดเนีต่น,น,นอกนหลองเอยังสูะนะ่ฝ่านาสูดินขันบัวทำกบรบบริได้กิน,นชีว,วิตเาวาสวน พี alors, look, um, like uh ่น huh. uh ้องนี่ปิงนูแล้วก็แม่ยังแกงปลากระป๋องเสียบเสียบน้ำกันขึ้นเขากำคนบ้านนอกพี่น้องขอบครัวคนบ้านนอกประมาณนี้พี่น้องร้านก็มีร้นหลานชายแถวเสือชักล้มตึงแม่ยังเปรี้ยสปิงนูนะพี่น้องเอ้ยเสียบเสียบน้ำกัน ยินมยูให้ยุศวนมาเนี่ยลังจากมักมัดมันแล้วก็พักพ่อนกินเขา่านายพานก็แม่นเบาวนี่พระเสพคนไดโนพี่น้นนองชาวไหนหลายก็เลยมากินเข่าเที่ยงสี่หาโตอะไรพี่น้องเนี่ยสี่หาโตนูวายลุ่นล่วนเลยเาวายลุนลวนซีมือลุ่นล่วนขับสิบหลังนะจ๊ะกินข้าวเที่ยงยำใบพี่น้อง แบครับแฉบคักนาโอ้พี่น้องร้านชชยกินขขาถั่ยถั่ยเลยเสิดชักร้านชชยมีนงเป็นสีก็มีก้มสุกพี่น้องผัดอกีาดมัดมัดาเขาสิความสิผิวเลยพี่น้องบัดนี่บรรยากาศจะดสดเลย ลมพัดวีวีแล้วก็ตพัดตัใหม่มา่ทักลักลมพัดแห้งพี่รองมาเนี่ยแบบธรรมชาติาพี่รองกินเข่ายูไหอย,ยูสวนตามภาษาชีวิตบ้านนอกบรรา้านหน้าขอบควดซุปส,สุขสั้นพี่รองมาเนี่ยเสีบยบไหลไม่ใช่เป็บสีกับชาใสชาใส พ่าตัวมาเกิดก้สรจ้ะว่าจะเป็นบอลนี่บอลแสบเองา เจอจังให้ยิมล่อปนหรือเปล่าร like ิ่มารยิบล่อเบียร์นองมบรรยากาศรอบๆอบเริ่มพัดใบใหม่พี่น้องพัดแห้งครับเจอลมพัดแห้งมาเนี่ยครับการทำลิปกัจจิจบสำนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่ากับเข่ามันสิเบิดแล้วเพราะว่ากับเข่าสิเบิดแล้วเนี่ยมีนูสิเบิดก่อนเนี่ย เราจนมีก้อนไม้ลองกินขขาวน้เพ่นกันก็บหนาังาวากันไหม